สวัสดีครับ ผมประเสริฐพาเที่ยวครับ วันนี้พามาเที่ยวเมืองโบราณครับ ไปชมกันเลยครับ พาเข้าไป ชม นครวัด นะครับ
那里面是人造山，那里面。
ตราดเขาพระวิหาร ครับ เดี๋ยวนี้ตกเป็นของกัมพูชาเรียบร้อยนะครับ ปราสาทเขาพระวิหารนะครับ อันนี้คือปราสาทเขาพระวิหาร นะครับ นี่นะครับ เหมือนไหมครับ เหมือนไหมครับ ถ้าเหมือนถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ รถรอบๆนะครับ สวยๆงามๆครับเพื่อนๆพามาเที่ยว สวยงามครับเพื่อนๆอันนี้คือวัดจำลอง จะไปถึงไหนกันวันนี้ก็จะมาถ่ายให้ชม พอ สมควรนะครับวันนี้สมควรแก่เวลา ครับที่นี่ดูสิสวยงามครับเพื่อน พานั่งรถ เที่ยวนะครับพานั่งรถเที่ยว เมืองจำลองนะครับหรือเมืองโบราณนะครับที่นี่คือเมืองโบราณหรือเมืองจำลองนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตหรืออะไรสักอย่างก็ ประมาณนี้นะครับ ที่บ้านเมืองมีเหล้าเขาพร้อมแล้วพี่น้องมีเหล้าเขาพร้อม สวยงามพี่น้อง เมืองเอาเมืองโบราณแบบภาคเหนือภาคอะไรนี่นะพี่น้อง ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ สิบห้านาที สิบห้านาที นะครับพอได้ชม เพราะเวลาก็จำกัด พาเดินพาชมเข้าไปข้างในนะครับ นี่แหละครับสวยๆงามนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นหอกองนะครับเป็นหอกองไม่ใช่ปืนใหญ่นะครับเป็นหอกอง นะครับ นี่หอกองนะพี่น้องหอกอง อยู่ในบ้านในเมืองเขาสมัยโบราณในวัดในว่าเนาะพี่น้อง หอกอง ประมาณนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับวันนี้พามาเที่ยวมาชมนะครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ถูกอกถูกใจก็ติดตามทางช่อง YouTube นะครับสวัสดีครับ